สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องชาว YouTube เนาะค่ะ พาพี่น้องมาขายป๋องอีกแล้ว หยอดไปได้หลายป๋องแล้วลืม นึกขึ้นได้ก็เลยมาหา เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าข่อยสิได้จักบาท อันนี้เป็นเครื่องหยอดกระป๋องเนาะค่ะ นี่ราคาเงินมันก็สิออกหม้องนี้ แล้วมันสิมีใบกระดาษสลิป เป็นใบสลิปมาให้เรา หลายเติบอยู่ค่ะ <coughs> เก็บมาจากบ้านพักนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวสิโหลดให้อยู่ดอกเด้อคลิปนะถ่ายไว้หลายจนบ่ได้โหลดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เน็ตมันแล่นบ่ค่อยดีเนาะจ้ะ อยู่อั่นบ้านพัก บ้านพักฮอลิเดย์ ขายได้บ่ฮู้ป๋องนี่ ขวดนี่บ่รู้ โอ้ อันนี้ขายบ่ได้ อื้อ หลายเติบอยู่ ตอนนี้ได้หกยูโรกว่าๆแล้วนะคะ กระป๋อง กระป๋องละสิบห้าเซนต์น่ะ เห็นบ่ มันสิขึ้นมา สิบห้าเซนต์ เป็นเงิน ถ้ายี่ ถ้ายี่สิบเซนต์ก็ ก็เงินยี่สิบบาทบ้านเฮานั่นแหละพี่น้อง อันนี้สิบห้าเซนต์ก็คิดเอา สิบกว่าบาทต่อป๋องหนึ่ง ถ้า ถ้าเงินมันขึ้นเนาะ อันหนึ่งยูโรสี่สิบบาทนะมันคิดง่ายดีนะนะ ตอนนี้จักเงินยูโรเท่าไหร่บ่รู้ ประมาณสามแปด สามแปด สามเก้า ประมาณนี้แหละจ้ะ หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย สามถุง ขวดวอดก้า ตอนนี้ข่อยได้สี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะ นี่สิบกว่ายูโร สี่ร้อยกว่าบาทบ้านเฮา ผู้ลางคนบอกชีวิตน่าสงสารเพิ่นว่าเด้ เก็บป๋องขาย ชีวิตน่าสงสารค่ะ ถ้าบ่มีแนวเฮ็ดมาอยู่เมืองนอกนะ ถ้าบ่มีการมีงานบ่มีแนวเฮ็ดบ่มีผลไม้ให้เก็บบ่มีอิหยังเฮ็ด นั่นล่ะค่ะ ชีวิตน่าสงสารนะคะ เก็บกระป๋องได้เงินบ่น่าสงสารดอกจ้ะก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสิคิดไปเนาะพี่น้องเนาะเฮาห้ามความคิดเขาบ่ได้เฮามีความสุขในฉบับแบบของเฮาเฮาก็เฮ็ดไปจ้ะบ่สนใจดอกคำคนเว้าไผสิเว้าหยังก็เว้าไปโลด ความสุขของข้อยข้อยสุขก็สุขข้อยสุขก็สุขของข้อยข้อยทุกข์ก็ทุกข์ของข้อย คือเว้าง่ายๆว่าข้อยบ่ได้ไปเดือดร้อนเจ้าแค่นั้นล่ะจ้ะ <laughs> จบบ่ค่ะ <laughs> อืม อันนี้ <laughs> กระป๋องแบนนี่บ่รู้มันจะได้หรือเปล่า ปกติมันบ่ได้นะ <laughs> สงสัยจะบ่ได้ว่ะพี่น้อง โอ้ได้เว้ย <laughs> คิดว่าสิบ่ได้ เขาก็มาขายคือข่อยเห็นบ่ข้างๆเบิ่งข่อยสิได้ถึงแปดร้อยบาทบ่ ตอนนี้สิบห้า สิบหกยูโรแล้ว สิบยูโรก็สี่ร้อยเนาะค่ะ ยี่สิบก็แปดร้อย แปดร้อยบาทบ้านเฮาได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดยูโรก็ประมาณ เอ่อ เดี๋ยวกันเด้อ สิบเจ็ดยูโร <laughs> สิบเจ็ดยูโรหาหกร้อยกว่าบาทค่ะ โอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเขาสิแลกเงินได้ นี่ คิดเอาเด้อพี่น้อง ยูโรละสี่สิบบาท สิบเจ็ดยูโรได้เท่าใดขายป๋องแล้วเขาสิไปยืนต่อแถวเอาขนมปังนำเขา พี่น้องบอกว่ามึงคือถ่ายแต่พื้นให้กูเบิ่ง ถ่ายพื้นค่ะ เพราะว่าบ่อยากไปถ่ายถูกหน้าคนหน้าผู้อื่นเขา สิท่าให้เจ้าเบิ่งว่า ข้อยได้เอากระดาษอันนี้ไปแลกได้เงินนะคะ โอ้ยช้าโพดหยุดเวลาไว้ก่อน นี่พี่น้องเงินที่ข้อยขายขวดได้ สิบเจ็ดยู มาถ่าถ่า รับแจกขนมปังฟรีได้บัดนี้ คนหลายขนาดเลย ไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกัน บ๊ายบาย